หลังจากเสร็จสิ้นการประชุม บริษัทก็ควรแจ้งมติที่ประชุมผู้ถือหุ้น และจัดทำรายงานการประชุมที่มีสาระสำคัญครบถ้วน เพื่อให้ผู้ถือหุ้นสามารถตรวจสอบได้ และเผยแพร่รายงานดังกล่าวต่อผู้ถือหุ้นภายในเวลาที่เหมาะสม และเป็นไปตามเกณฑ์ค่ะ ซึ่งการแจ้งมติประชุมผู้ถือหุ้น บริษัทจะต้องเปิดเผยผ่านระบบ SETLink ภายในวันประชุมหรืออย่างช้านะคะ ก่อนเวลาซื้อขายหลักทรัพย์ในรอบแรกของวันทำการถัดไป ก็คือก่อน เก้าโมงเช้าของวันทำการถัดไปนั่นเองค่ะ ถ้าหากเกิดกรณีที่ผู้ถือหุ้นไม่อนุมัติวาระใดวาระหนึ่งตามที่เสนอนะคะ ก็ต้องแจ้งเปิดเผยรายละเอียดให้ชัดเจนด้วยนะคะ และจะต้องไม่ลืมที่จะนำส่งสำเนารายงานการประชุมผู้ถือหุ้น ภายใน สิบสี่ วันนับจากวันประชุม ผ่านระบบ SETLink ด้วยนะคะ และเพื่อให้เป็นไปตาม เอ จี เอ็ม Checklist บริษัทควรเผยแพร่รายงานการประชุมบนเว็บไซต์ของบริษัท และส่งข่าวมาด้วยค่ะว่าได้เผยแพร่ข่าวแล้วค่ะ ถ้าหากในการประชุมผู้ถือหุ้น มีวาระที่บริษัทต้องไปดำเนินการในเรื่องการจดทะเบียน แก้ไข เพิ่มเติม เรื่องที่ได้รับอนุมัติต่อกระทรวงพาณิชย์ ก็ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สิบสี่ วันนะคะ นับแต่วันประชุมผู้ถือหุ้นค่ะ และนำส่งสำเนารายงานการประชุมในกรณีที่ประชุม เอ จี เอ็ม ต่อนายทะเบียนภายใน หนึ่ง เดือน เฉพาะที่เกี่ยวกับการอนุมัติงบแสดงฐานะการเงิน การจัดสรรกำไร และการแบ่งเงินปันผล เนื่องจากขั้นตอนการประชุมผู้ถือหุ้นมีหลายขั้นตอนที่ต้องรู้จักและเข้าใจ ดังนั้นเพื่อให้บริษัทเห็นภาพรวมทั้งหมด และเพื่อให้บริษัทสามารถกำหนดวันต่างๆ ได้ตามระเบียบวาระและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง บริษัทสามารถศึกษาแนวทางปฏิบัติได้จาก เอ จี เอ็ม Checklist ซึ่งสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทย สมาคมบริษัทจดทะเบียนไทย และสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ได้ร่วมกันจัดทำเป็นคู่มือสำหรับการเตรียมตัวเพื่อประเมินคุณภาพ การจัดประชุมผู้ถือหุ้นสามัญประจำปีของบริษัทจดทะเบียน โดยเข้าไปศึกษาได้ที่เว็บไซต์ของสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยอินเวสเตอร์ ดอท คอม ค่ะ อีกทั้งตลาดหลักทรัพย์ได้มีการพัฒนาเทมเพลตในเรื่องการจัดประชุมผู้ถือหุ้นในระบบ SETLink นะคะ ให้มีขั้นตอนสอดคล้องไปกับกฎเกณฑ์ต่างๆเบื้องต้น เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับบริษัทจดทะเบียนในการทำงาน ซึ่งบริษัทสามารถศึกษาคู่มือการใช้งานของระบบ SETLink ได้ที่เว็บไซต์ เซ็ตลิงก์ ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สอบถามรายละเอียดกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมได้ที่ อาร์ เอ็ม ที่ดูแลบริษัทของท่าน หรือศึกษาข้อมูลเบื้องต้นได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค้นหาหัวข้อ Simplify Regulation ค่ะ